สวัสดีค่ะ Isaan In America ค่ะ กลับมาพบมาพ้ออีกแล้วนะคะเนาะมื้อนี้น่ะ มื้อนี้ได้อิหยังกินค่ะ คือเก่าค่ะ ตำหอยแครงค่ะ อันนี้ตำหอยแครงแบบแกะเปลือกแล้วเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ข้าวปุ้น ก็มีบักแตง แล้วก็มีผักค่ะ มาค่ะ มากินนำกัน เป็นตาแซ่บบ่ มาเด้อค่ะ มาเด้อ กินนำกัน หนาวค่ะพี่น้อง มื้อนี้บ่มีแดดเลยค่ะ อันนี้พอแต่บ่ายโมงหนึ่งเด้เนี่ย หนูอัดคลิปบ่ายโมงมื้อนี้เนาะ แต่ว่ามันหนาวใส่คริสต์มาสค่ะ มื้ออื่นก็เป็นคริสต์มาสอีฟ แล้วก็วันต่อไปก็เป็นวันคริสต์มาสเนาะ มันก็เลยหนาว แต่ว่าปกติคริสต์มาสก็หนาวทุกปีล่ะ แซ่บ เอาช้อนมานำ เพราะว่าบักหอยมันแกะเปลือก มาเด้อค่ะ มาเด้อ กินตำหอยแครงนำกัน แซ่บ ห่อแบบนี้ก็ได้ค่ะ ฟินมาก แซ่บ LA หนาวใส่คริสต์มาสแล้ว นั่งอยู่นี่ก็หนาวเด้อค่ะ แต่ว่าคันใส่เสื้อแขนยาวมันกินยาก ก็เลยบ่ใส่ แซ่บขนาด คันตำหอยตำทะเล พยายามอย่าใส่ปลาร้าที่มันกลิ่นแรง มันสิกลบกลิ่นพวกนี้ มันบ่แซ่บ ใส่ปลาร้าที่มันกลิ่นอ่อนๆจักหน่อยค่ะ มันแซ่บ ครับ สำหรับพี่น้องใน YouTube เด้อค่ะ หนูสิมี Facebook ชื่อเดียวกันกับ YouTube นี่ล่ะ Isaan In America เป็นภาษาอังกฤษเนาะ พิมพ์เข้าไป ใน Facebook สิต่างจาก YouTube อิหยัง ใน YouTube มันก็สิมีแต่คลิปกิน แต่ใน Facebook สิโพสต์แบบว่าร้านอาหาร สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ แนะนำในเมือง LA ที่หนูอยู่ให้ได้เบิ่งกันเนาะค่ะเนาะ เผื่อผู้ใดมาเที่ยวจั่งซี้นะ ผู้ใดสนใจก็เข้าไปได้ที่ Facebook Isaan In America ค่ะ แซ่บ หอยแครงอันรอบนี้เขาเจ้าเป็นแบบแกะมาแล้ว ปกติมันสิเป็นแบบ มีเปลือกมานำ มันก็สิแซ่บเนาะ มันได้แทะ อันนี้มันบ่ได้แทะ แต่ว่าก็แซ่บคือเก่า บ่ได้ตำแซ่บเนาะพี่น้อง แซ่บ เย็น นั่งอยู่ระเบียง เย็นๆ หนาวๆ นั่งอยู่ในเฮือนก็มันบ่แจ้งแหมพี่น้อง เปิดไฟได้ก็บ่แจ้ง กล้องมันบ่ค่อยดีปานใด ก็เลยตัดสินใจมานั่งข้างนอก หนาวก็อดเอา แซ่บ แซ่บ บอกเลยคำเดียวว่าแซ่บ มาเด้อค่ะ มาเด้อ กินนำกัน ตำหอยแครง นัวคัก ห่อคำใหญ่ๆ ฟินมาก ไปแล้วค่ะพี่น้อง แซ่บๆ นำกันคือเก่าแล้วเนาะค่ะเนาะ เมนูนี้ ตำหอยแครงกับข้าวปุ้นลวก จั่งใดก็อยู่ดีมีแฮงทุกคน แล้วก็ Merry Christmas นะคะ แล้วก็พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ